นี่ค่ะ เตรียมจะผัดปลาดุกจ้า เตรียมจะผัดปลาดุกนี่ค่ะ เครื่องผัดปลาดุก ผัดปลาดุกจ้า จ้า นี่ผัดพริกแกง นี่ผัดพริกแกงจ้า ขาตั้งกล้องหักจ้า ต้องอย่างนี้ไปก่อน ผัดพริกแกงให้หอมจ้า เดี๋ยวค่อยใส่ปลาดุกจ้า แกงให้หอมแล้วเดี๋ยวจะใส่ปลาดุก นี่ค่ะปลาดุกก็ ลวกเรียบร้อยค่ะ ลวกเรียบร้อย เครื่องนี้ค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ปลาดุกมันสุกสักนิดหนึ่งค่ะ ก็เติมน้ำแล้วเดี๋ยวก็ใส่ผักจ้าใส่มะเขือใส่พริกใส่ ยี่หร่า กระชายมะกรูด เครื่องปรุงรส อันนี้เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วก็ใส่มะเขือลงไป ใส่มะเขือลงไป อันนี้เรามีมะเขือพวงด้วยใส่ไปด้วย เขือข้างบ้านจ้าไม่ต้องซื้อจ้า ลุงจะกินแกงป่าขยักไว้หน่อยหนึ่ง ลูกกินผัดเผ็ดลุงกินแกงป่าจ้า อันนี้เราเดี๋ยวเราก็ปิด เดี๋ยวคนหน่อย จ้าใส่มะเขือลงไปแล้ว แล้วก็รอให้เดือดมะเขือสุกหน่อยใกล้สุกแล้วค่อยใส่ กระชายใส่พริก ใส่มะกรูดใบมะกรูด อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลา น้ำตาลนิดหนึ่งผงชูรส รสดีปลาใส่ สูตรเด็ดใส่ชิคโชไปจิ๊ดหนึ่งหอมๆ เดี๋ยวก็จะใส่ กระชายมะกรูด นี่ค่ะ กระชายมะกรูดพริก นี่ค่ะ โรยแกงป่านิดนึง นี่ก็พอแล้วจ้า ใส่ยี่หร่านิดนึง นี่ค่ะยี่หร่า ยี่หร่ากินได้ใส่ได้เยอะๆนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็โคเลโคเลโคเลค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุก ร้อนๆจ้า เดือดเดือดเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกจ้า หอมหอมเลยจ้า